สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาปลูกไม้มงคลกันค่ะ ขอบอกว่าวิธีการเนี้ย มันง่ายมากๆอีกแล้วนะคะ ก็คือดาวไปได้แจกันมา นี่ แล้วก็ดาวก็อยากจะปลูกไม้มงคลเนี่ยเอาไว้ในบ้านสวยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าที่บ้านเราเนี่ยจะมีไม้มงคลอะไรบ้างที่สามารถปลูกในแจกันในน้ำได้ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะเจออย่างแรกเลยค่ะ กวักมรกตค่ะ เดี๋ยวเอากิ่งกวักมรกตนี่แหละ ไปนะคะหนึ่งกิ่ง และนี่นะคะที่ห้อยๆนี่นะคะเศรษฐีเรือนนอกค่ะ นู่น นี่ เดี๋ยวเด็ดไปเลย นี่ค่ะเศรษฐีเรือนนอกค่ะ กำลังแตกยอดเลยนะคะว่านงาช้างค่ะเดี๋ยวเอาส่วนที่ เดี๋ยวเราดึงไปตรงที่เขาแตกๆนะคะว่านงาช้าง โอ้ยกำลังเยอะเลยค่ะนี่ ไม่ค่อยได้ดูแลนะคะไม่ต้องรดน้ำก็อยู่ได้ทนนานนะคะลิ้นมังกรค่ะ ก็เป็นว่านมงคลนะคะแล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยค่ะ เดี๋ยวดาวจะตัดไปเลยนะคะ นี่พลูด่างค่ะมีเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจะตัดแบ่งไปนะคะ
ทำได้นะครับทำบ้านของเราให้เกาะตรงน้ำดินลายได้ นะครับ ก็เศษภาชนะแตกหัก นะ
และนี่นะคะดาวก็ไปได้ไม้มงคลมาเรียบร้อยแล้วค่ะที่สามารถปลูกในน้ำได้นะคะ นี่ เดี๋ยว เราก็จะมาจัดใส่ แจกันของดาวเลยค่ะอันนี้แจกันนะคะเราใส่น้ำมาแล้วค่ะ นี่ เติมน้ำมาแล้วเรียบร้อยนะคะก่อนอื่นเลยดาวก็จะใช้นี่เลย พลูด่างค่ะ หาง่ายๆเลยนะคะใส่ลงไปเลย ใส่แล้วสวยทันทีเลยค่ะพลูด่าง จัดเรียงนะคะเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะอันนี้มีทั้งพลูด่างแล้วก็พลูทองเลยค่ะ อย่างที่หนึ่งอย่างที่สองที่เราใส่นะคะก็คือ นี่ เป็นเศรษฐีเรือนนอกนะคะตัวนี้เป็นไม้ฟอกอากาศแล้วก็ยังเป็นไม้ตระกูลเศรษฐีนะคะที่ ปลูกแล้วนะคะเป็นสิริมงคลนะคะ เป็นไม้มงคลค่ะ ปลูกแล้วร่ำรวยนะคะใส่ลงไปเลย นี่ ต้องห่างๆกันหน่อย แบบนี้ สวยไปเลยนะคะ ส่วนอีกอันนึงไม้ยอดฮิตเลยค่ะ กวักมรกตนะคะ ตัวนี้ เอากิ่งเขาแบบนี้นะคะ เราตัดมาแล้วเราเอามาปัก ใส่ลงไปในน้ำเนี่ย สามารถที่จะอยู่ได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีรากด้วยค่ะ กวักมรกตค่ะ เดี๋ยวจับห่างกันหน่อยนะ เสร็จแล้ว ตัวต่อไป อันนี้คือลิ้นมังกรนะคะ เราตัดมาเป็นใบๆแบบนี้ ท่านผู้ชมสามารถที่จะเอามา จับจัดช่อให้เขานะคะ ให้สวยๆ เดี๋ยวเราจัดช่อก่อน นี่ พอจัดช่อสวยๆนะคะ เอาหนังยางมัด มัดตรง ท้ายเนี่ยนะคะ เนี่ย จัดตรงหัวให้สวยๆ เดี๋ยวขอจัดใหม่ มันไม่สวย เอาใหม่ เอาสูงๆมาข้างบนแล้วก็ ต่ำๆมาข้างล่าง โอเค เรียบร้อยค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ กวักมรกต เอ้ยไม่ใช่ ลิ้นมังกรค่ะ ส่วนอันสุดท้าย เราจะใส่เป็น ว่านงาช้างค่ะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ว่านงาช้าง ปลูกแล้วเสริมบารมีค่ะ อันนี้เราก็จะค่อยๆใส่ลงไปนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ และที่ดาวไปขุดมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ แถมค่ะ อันนี้แจกันไม่มีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาปลูกในแก้วสวยๆแบบนี้ ก็คือนี่เลยบอนสีค่ะ ใส่ลงไปใส่น้ำไปนิดหน่อยแค่พอท่วมหัวนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นต้นไม้นะคะ ที่สามารถปลูกในน้ำได้ แล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ แต่ท่านผู้ชมต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะ ทุกๆสามวัน ห้ามเกินเจ็ดวันค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงนะคะ แล้วก็เป็นการถ่ายเทน้ำให้เขาด้วยค่ะ นี่ก็เป็น ต้นไม้นะคะ ไม้มงคลหกชนิด ที่สามารถปลูกในน้ำแล้วก็เอามาประดับบ้านได้สวยๆนะคะ นี่ ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองหาต้นไม้ที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปซื้อแล้วค่ะ หาที่บ้านของเรานะคะ ลองเอามาสำรวจแล้วก็เอามาลองปลูกกันในบ้านแบบนี้นะคะ จะได้มีต้นไม้สวยๆเอาไว้ประดับบ้าน แล้วก็ยังเป็นไม้มงคลช่วยฟอกอากาศ ให้บ้านเรามีความสดชื่นค่ะ ก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ